หลายๆ คนกลัวว่าการใช้ฮอร์โมนทดแทนแล้วจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก หรือทำให้อาการต่อมลูกหมากโตมันแย่ลง ก็เลยยอมทนทุกข์อยู่กับภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย ซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยสดชื่น ไม่ค่อยมีแรงจะทำอะไร และที่สำคัญที่สุดคือหมดความสุขเรื่องบนเตียงไปเลย การใช้ฮอร์โมนทดแทนแบบเจลทานะไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเลยครับมีงานวิจัยรองรับด้วยนะครับเขาเอาเจลที่มียาเนี่ยไปทาคนไข้เทียบกับเจลที่ไม่มียาไปทาคนไข้กลุ่มหนึ่งเนี่ยครับพบว่าสองกลุ่มนี้โอกาสในการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากโรคหัวใจโรคหลอดเลือดไม่ได้แตกต่างกัน แต่ว่าถ้าในกรณีที่มะเร็งต่อมลูกหมากแอบซ่อนอยู่ หรือเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากอยู่ การใช้ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยก็จะทำให้โรคมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมันลุกลามได้ครับสาม step ก่อนที่จะเริ่มใช้ฮอร์โมนทดแทนได้อย่างปลอดภัยนะครับ step แรกก็คือการมาตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจต่อมลูกหมากทางทวารหนัก step ที่สองตรวจเลือดเป็นค่า พี เอส เอ คัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากโดยมาตรฐาน step ที่สามหลังจากใช้ฮอร์โมนไปแล้วนะครับหมอก็จะนัดเรามาตรวจเลือดเป็นระยะระยะเพื่อที่จะดูแนวโน้มของการเปลี่ยนไปของค่า พี เอส เอ ครับสำหรับใครที่ทำครบทั้งสาม step แล้วผลเลือดปกติดีใช้ฮอร์โมนได้อย่างไม่ต้องกังวลครับในกรณีที่เรามีฮอร์โมนต่ำสามารถเพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้นะครับใครที่มีความจำเป็นต้องใช้ฮอร์โมนทดแทนเนี่ยมารับยาฮอร์โมนกับแพทย์ได้เลยครับมาปรึกษามาคุยกันดีกว่ามีคำถามเกี่ยวกับการใช้ฮอร์โมนหรือภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายสามารถพิมพ์ไว้ข้างใต้ได้เลยครับสำหรับใครที่อยากศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการใช้ฮอร์โมนเนี่ยสามารถกดลิงก์ข้างล่างหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ